สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับ วันนี้หลังจากที่เราทำการ นึ่งไอน้ำ วัสดุเพาะแล้วนะครับ เช้านี้ ขณะนี้เวลา 7 โมงเช้านะครับ เราก็จะมาทำการเปิดระบายอากาศเพื่อทำการถ่ายเทอากาศก่อนหว่านเชื้อ เดี๋ยวเอาพวงมาลัยลงก่อน <laughs> หลายคนถามว่า <coughs> เอาขึ้นไปคล้องทำไมนะครับ เห็นไหมครับ พอดีโรงเรือนมันยังซ่อมไม่เสร็จหรอกนะครับ ผ้าตรงนี้มันก็กาวก็หลุดเพราะว่าเจอพายุก็เลย นำไม้มาบังไว้นะครับ เพราะว่าผ้ามันหลุดออกมาก็ไม้ค้ำไว้เพื่ออบไอ้น้ำหลายคนถามว่าไม่ปิด <coughs> กาวไม่ติด 100% อบอุณหภูมิได้ไหมอบได้นะครับ แต่ว่าเราต้องค้ำต้องยันช่วยหน่อย เพราะปกติเรื่องของการนึ่งนะครับ มันต้องมีไอน้ำเข้าไอน้ำออกอยู่แล้ว กระบวนการนึ่งมันถึงจะเกิด ความถ่ายเทที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นมีไอน้ำออกบ้างมันก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้อง 100% จนโรงเรือนแทบปลิวนะครับ อันนี้ผมลองมาแล้ว เมื่อวานก็นึ่งได้ ตามที่เห็นนะครับ 65-68 องศา ในฤดูร้อนก็ทำได้อยู่นะ เดี๋ยว ขอระบายอากาศก่อนเข้าไปนะ เปิดแล้วอย่าเพิ่งเดินเข้าไปทันทีนะครับ ขอฝากมือใหม่ไว้ด้วยเนาะ หลายคนเดี๋ยวเปิดปุ๊บเดินเข้าไปปั๊บช็อกปุ๊บนะล้มตึ้มนะครับ ไม่ได้นะ เห็นแค่นี้นะ เห็นความยาวแค่นี้แต่ ความอันตรายไม่ธรรมดา <laughs> เปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดอีกฝั่ง เดี๋ยวพาเดินอ้อมไปเปิดอีกฝั่งเนาะ สำหรับเห็ดฟางอาชีพก็ ต้องมีโรงเรือนหลายโรงนะครับ แต่ของผมทำหลายอย่าง ทั้งเห็ดก้อนเห็ดอะไรด้วยโรงเห็ดฟางโรงนี้ก็จะ ทำไว้เป็นโรงที่ ใช้ทดสอบแม่พันธุ์ทดสอบเชื้อเห็ด ที่ ทำออกไปให้ลูกค้าได้ใช้กัน ให้ทุกท่านได้ใช้กันในนามของเพชรพญาแล เพราะว่าก่อนที่จะ ทำ เชื้อตัวไหนออกไปต้องผ่านการทดสอบแม่พันธุ์ก่อนนะครับ โดยการ ทดสอบการเพาะนะครับ ว่า ผ่านหรือเปล่านะครับ การทดสอบก็ทำย้ำอยู่หลายรอบ จน ประเมินกับสภาพอากาศแล้วว่า ใช้ได้นะ อากาศแบบนี้ใช้ได้ไหมอากาศแบบนี้ใช้ได้ไหมนะ ก็ ค่อยทำการ นำมาผลิตเป็นก้อนเชื้อเห็ดนะครับ ค่อยนำมาขยายเป็นก้อนเชื้อ ตรงนี้ผมเดินเข้าได้นะครับ พอดีลมเข้าทางทิศตะวันตกนะ ถ้าใครเห็นใบไม้ก็จะ เข้าใจนะครับว่า อากาศดีมันดันจาก ทางทิศตะวันตกไปนะครับ ผมก็เลยเข้ามาทางนี้ได้นะ แต่ถ้าไปยืนฝั่งนู้นนะครับ หายใจไม่ออกแน่นอนด้านนอก เพราะว่า ลมมันกระทุงเข้าไป ทีนี้ เราก็ เปิด ทิ้งอากาศแบบนี้ไว้สักครู่สักระยะนะครับ โอ้เสียผ้ายางก็ขาด <laughs> นะ ก็ เดี๋ยวจะ เอาสแลนมามัดนะครับ ผมจะเอาสแลนมามัดนี่ เพื่อทำการพรางแสงให้เขา นะ เดี๋ยวบันไดมาปีนอะไรมาปีนนะครับ เพื่อพรางแสงทางทิศตะวันตก ให้สแลนมันตกย้อยลงมาเพื่อบังแสง ที่มันเข้าทางหน้าจั่วนะครับ เห็นไหม แสงมันจะเยอะใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเอาสแลนห้อยแล้วก็บังนะครับ มัดกับขื่อด้านบน คานด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายเทอากาศก่อนนะ เดี๋ยวเราไปทำการยีเชื้อกันครับ เดี๋ยวไปดูก้อนเชื้อเห็ดฟางของเพชรพญาแลกันนะครับ ก่อนที่จะมาทำการหว่าน ครับผมไปกันครับ เดี๋ยว ก่อนไปพาไปดูนี่ก่อนดีกว่า พาเข้าไปดูกากมันก่อน เดี๋ยวรอเวลาสักพักนะครับ เดี๋ยว ผมพาเดินเข้าไปชมหลังจากที่นึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 5 นาทีนะครับ พาเข้า มาชม เปลือกมันที่ทำการนึ่งด้วยอุณหภูมิกว่า 68 องศานะครับ เป็นระยะเวลากว่า 3 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้นะครับ น้ำที่ผมใช้เป็นน้ำบาดาลนะ มันก็จะมีตะกอนหินปูนด้วย แล้วทีนี้นะครับ 68 องศาเนี่ยผมวัดที่ระดับไหนของประตูนะครับ นะ ผมวัดจากนี่นะครับ ถ้าใครเห็นจะเห็นรูอยู่ด้านล่างเนี่ยนะ ห่างขึ้นมาแค่นี้ นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ ก็วัดระดับนะครับ โอ้โห ต่ำกว่าชั้นแรก ต่ำกว่าชั้นแรก 68 องศานะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนที่มันลอยตัวขึ้นเนี่ย ชั้นแรก มันต้องอยู่ประมาณ 69-70 องศา ชั้นที่2ต้อง 72 72-73 องศานะครับ ชั้นที่3 ประมาณ 75 องศานะครับ เพราะฉะนั้น ตามหลักนะครับ วิทยาศาสตร์เลยคือความร้อนหรือ เขาจะ ลอยจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องปักเข็มวัดอุณหภูมิด้านล่าง บางคนมาปักด้านบนนะ ปักด้านบนปุ๊บได้ 60 องศาจับเลยมันทีเนี้ยข้างบน 60 องศาครับ เนี่ยบริเวณด้านบนมัน 60 องศาใช่ไหม แต่ด้านล่างล่ะครับ ด้านล่าง 49 50 เงี้ย แล้วนับเวลาจากด้านบนที่ปักประหลอดเนี่ยเข้าไปเนี่ย นับได้ 60 องศาเริ่มนับอุณหภูมิไป มันไม่ถือว่าเป็นการนับชั่วโมงที่ถูกต้องนะครับ การนับอุณหภูมิที่ถูกต้องคือคุณต้องเสียบเทอร์โมมิเตอร์ อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าชั้นแรกนะครับ แล้วให้ได้ 60 องศาขึ้นไป นั่นหมายความว่าถ้าต่ำกว่าชั้นแรกหรือเสมอชั้นแรกคุณได้ 60 องศา ชั้นบนมันย่อมสูงกว่า อุณหภูมิย่อมสูงกว่า 60 องศานะครับ คุณถึงจะสามารถจับ อุณหภูมิได้ เริ่มนับชั่วโมงได้นะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับ ถ้าชั้นแรกอุณหภูมิได้ 60 องศา ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 นะครับ หรือบางคนมี 4 ชั้นก็ตาม ไม่ต้องห่วงเลยว่าชั้นบนเปลือกมันจะสุกดีหรือไม่ หรือได้ที่แล้วหรือไม่นะครับ อีกอย่างหนึ่งทำไมนึ่งอุณหภูมิแล้ว อุณหภูมิไม่ขึ้นเลย อุณหภูมิทำไม ไม่ถึง 60 สักที ทั้งๆที่รอบแล้ว อบแล้วอุณหภูมิขึ้นไวนะครับ ปัจจัยแรกนะครับที่จะทำให้อุณหภูมิขึ้นช้าหรือเร็วนะครับ คือนะครับปริมาณเปลือกมันที่ใส่นะครับ ยิ่งน้อยอุณหภูมิยิ่งขึ้นไวประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ อย่างที่2นะครับสภาพโรงเรือนอาจมีรูรั่วหรือผ้ายางสีฟ้าเสื่อมสภาพนะครับ ถ้าใครใช้เป็นผ้ายางใสของผมก็สบายใจหน่อยนะ เพราะว่าเขาจะเหนียวแล้วก็ควบคุม ความเขาเรียกว่า อุณหภูมิได้ดีกว่า เพราะเขาเป็นผ้ายางเขาไม่สามารถซึมออกได้เหมือนผ้าฟ้า ผ้าฟ้าถ้าผุเนี่ยครับอุณหภูมิเขาออกได้ อย่างที่3สภาพอากาศที่2หรือที่3 <laughs> นะครับ อย่างที่3แล้วกัน สภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศ ถ้าร้อนอุณหภูมิขึ้นไว ถ้าเย็นอุณหภูมิขึ้นช้า อย่างที่4นะครับ ก็คือ สภาพเตาของเรานะครับ ถ้าเป็นเตาแก๊สเหมือนผมเนี่ย เตาบอยเลอร์เหมือนผมเนี่ยนะครับ เตาอายุมากอายุน้อยในไส้เตามีตะกอนมีอะไรหรือเปล่า ที่มันจะไปขัดขวางทางเดินไอน้ำนะครับ อย่างที่5ก็คือถังแก๊สนะครับ ควรใช้เป็นถังใหญ่ นะ เพื่อที่จะให้เขามีแรงดันเพียงพอที่จะ จ่ายแก๊ส เพื่อให้ไฟเราแรงแล้วก็ดันเข้ามาในโรงเรือน เพราะแก๊สเนี่ยถ้าเป็นถังเล็กเนี่ยนะครับ ผ่านไปสักระยะหนึ่งแรงดันเขาจะตกครับ ถังใหญ่เหมือนกันถ้าไปครึ่งถังแรงดันก็จะตกถังแก๊สจะเริ่มเย็นครับ เพราะเขาเกิดแรงดันปริมาณมาก เขาถึงใช้วิธีการ เอาแช่น้ำในกะละมัง หรือใช้น้ำร้อนเนี่ย ราดถังแก๊สไว้ตลอด หรือ ใช้ไอน้ำนะครับ เตาบางรุ่น หรือบางที่ก็เอาไอน้ำเนี่ยไปพ่นใส่ถังแก๊สไว้เพื่อให้มีความร้อนความอุ่นอยู่ตลอด เพื่อไม่ให้แรงดันแก๊สมันตก มันก็มีวิธีที่จะทำให้แรงดันสม่ำเสมอเหมือนกันนะครับ นะทีนี้เดี๋ยวพาไปดูเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลกันนะครับ ที่เราจะใช้หว่านในวันนี้นะโรงนี้ ผมขอบอกต้นทุนใหม่นะครับ โอ้จิ้งจกเยอะเลยนะจิ้งจกตายในโรงเยอะเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เพาะนาน ทีนี้ก็ ต้นทุนโรงเรือนนี้นะครับ เปลือกมัน500 บาทครับ ลำ1ถุงนะครับ20 กิโล140 บาท แล้วก็มีปูนขาว EM กากน้ำตาลตีไปสักประมาณ200 บาทนะครับ500 600 700 800 900 บาทแล้วนะครับ แล้วก็ มีแก๊สนะครับแก๊สผมใช้แค่ครึ่งถังใหญ่นะรอบนี้นะ ตีไป700 บาทนะครับ900บวก700นะครับ เป็น 1,600 บาทนั่นคือ ต้นทุนนะครับ 1,700 บาทนะครับแล้วก็เชื้อเห็ดเป็นของทางฟาร์มเองผมบวกไปแค่200นะครับ ก็ตกลงนี้ต้นทุนการเพาะเห็ดโดยใช้เปลือกล้างผสมเปลือกสดนะครับผมใช้ต้นทุนอยู่ประมาณ200 บาทนั่นเองนะครับนะ ขี้วัวอะไรผมไม่ได้ใส่นะครับอย่างที่หลายๆท่านเห็นว่าผมไม่ได้ใส่ขี้วัวนะใส่ดีไหมก็ดีครับแต่ของผมมัน หาไม่ได้นะหลายคนใส่บอกว่าใส่ขี้วัวดีกว่าก็ใส่นะครับแต่สำหรับผมผมไม่ได้ใส่นะผมก็เปลือกมันแล้วก็หมักแล้วก็ ใส่ลำช่วยเสริมอาหารเพราะว่าฤดูนี้ผมจะใส่เปลือกมันไม่หนาเพราะว่า แค่นี้นะครับความร้อนก็ค่อนข้างสูงโอเคเดี๋ยวเราไปดูเชื้อเห็ดกันครับ มาดูเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลที่เราจะใช้ในการหว่านนะครับ เชื้อก็จะเป็นเชื้อที่พร้อมหว่านแล้ว ตัวนี้หนูกัดนะครับแต่ผมก็ปะไว้ใช้ไม่ได้ส่งให้ลูกค้าเส้นใยก็จะ ประมาณนี้นะครับคือเดินเต็มเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็ มีความ รัดตัวนะครับเส้นใยถึงก้น มีความรัดตัวดีเส้นใยชัดเจนนะครับนี่ ก็พร้อมที่จะทำการหว่านในแปลงเพาะของเรานะ ก็ โรงเรือนนี้นะครับ โรงเรือนนี้ผมก็จะใช้เชื้ออยู่ประมาณ 30 ก้อนนะครับเพราะว่าเราจะเน้นเชื้อเยอะไว้ก่อนนะครับ ในช่วงนี้นะ หว่านเชื้อน้อยเชื้อมากมีผลไหมนะครับเชื้อมากหว่านเชื้อในปริมาณที่มากหน่อยเชื้อจะเดินรัดตัวได้ไวดีหว่านน้อยหน่อยมันก็จะเดินรวมตัวหรือสร้างเส้นใยรวมตัวกันได้ช้าหน่อยนะครับแต่ก็ถ้าใช้ในปริมาณที่พอดีก็ดีนะครับก็ประหยัดต้นทุนแต่สำหรับผมนะ โรงนี้ผมก็ปกติผมใช้แค่20ก้อนนะครับรอบนี้ผมจะใช้30ก้อน แต่ก่อน20ก้อนเนี่ยคือเปลือกมันผมเต็มแผงนะแต่นี้ผมไม่เต็มแผงมาดูว่าผมจะทดลองให้ดูว่าการใช้เชื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลอะไรบ้างกับการเกิดดอกเห็ดของเรานะครับคุณภาพจะเป็นยังไงนะ การเพิ่มเชื้อเขาว่า มันได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจริงไหมนะครับแล้วเพิ่มขึ้นด้วยเหตุผลเพราะอะไรหรือไม่เพิ่มขึ้นเพราะเหตุผลอะไรนะครับเดี๋ยวหลังจากการเพาะเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปมาฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปยีเชื้อก่อนนะเดี๋ยวเรามาทำการหว่านเชื้อกันนะครับ เรามาทำการยีเชื้อกันนะ ครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง นำก้อนเชื้อมาเช็คก่อนว่า ก้อนเชื้ออยู่ในสภาพที่ดี เส้นใยเดินจบก้นดีนะครับ มีเส้นใยที่ชัดเจน ส่วนใยจะหนาไม่หนานะครับ อยู่ที่การอัดก้อนด้วยอย่างหนึ่ง ถ้าก้อนแน่นจะไม่ค่อยเห็นเส้นใย อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นสายพันธุ์ของเขาซึ่ง มันจะมองเห็นเส้นใยไม่ค่อยหนานะครับ แต่ว่าเส้นใยต้องชัดเจนนะ ความคมของเส้นใยต้องชัดเจน ชัดเจนแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เส้นใยนะครับจะต้อง เนี่ยครับ เห็นไหม จะต้องเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้นะครับ เป็นแนวเดียวกัน แล้วก็มีความคมของเส้นใยชัดเจนนะครับ ความคมก็คือเนี่ย นะ เส้นใยไม่เป็นฝอย มากนะครับ นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะ มาแกะก้อนเชื้อกันนะครับ ถังหนึ่งผมจะใช้อยู่ 6 ก้อนนะครับ ต่อ 1 แผง นี่ก็คือใช้ในปริมาณที่มากกว่าปกติ เส้นใยก็ยัง สวยนะครับ นี่ ผมก็จะยีไปเลย กลิ่นก้อนนี่ต้องหอมนะครับ มีความหอมของ เห็ดฟางนะ ดมแล้วจะเป็นกลิ่นหอมๆของเชื้อเห็ดฟางหอมๆนะครับ ต้องไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นแก๊สนะ ต้องไม่มีราอยู่บนก้อนนะ ต้องไม่มีราอื่นอยู่บนก้อนนอกจากราเห็ดนะ เนี่ยหัวก้อนต้อง ไม่มีราเขียวนะครับ ไม่มีราขาวเป็นวงนะ ก้อนเดินจบนะ เส้นใยชัดนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ ก้อนหอมมีกลิ่นหอมของเห็ดฟางนะ ส่วนสิ่งที่จะใช้ในการผสมนะครับ ก็มี2อย่างก็คือแป้งข้าวเหนียวกับถุงเหลือง นะ ก็จะใช้ในอัตราส่วนเชื้อ6ก้อน ต่อถุงเหลืองครึ่งถุงนะครับ แล้วก็ แป้งข้าวเหนียวนะครับ เศษ1/4ถุงต่อเชื้อ6ก้อนนะครับ พูดง่ายๆก็คือ เชื้อ อาหารถุงเหลือง ถุงเหลือง1ถุงนะครับ หรือ1กิโลเนี่ย ใช้กับเชื้อ12ก้อน แล้วแป้งข้าวเหนียว1กิโลใช้กับเชื้อ24ก้อนนะ แป้งข้าวเหนียวจะใช้น้อยกว่านะครับ นี่ก็เป็นก้อนที่6นะครับ ที่ใช้สำหรับ1แผง เรายีแบบนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมพาทำอีกวิธีหนึ่ง ก็คือ การยีเชื้อแบบนี้ครับ แล้วไม่ต้องผสมอาหารครับ เดี๋ยวเราไปหว่านอาหารทับเชื้อบนชั้น แบบนั้นก็ง่ายนะครับ ไวด้วย ได้เชื้อเสร็จเราก็พักไว้เลย แล้วเราก็ ยีก้อนต่อไป ถังละ6ก้อนครับ เหมือนเดิม อันนี้เชื้อถุงขาดนะครับ เอา คัดแยกออกมาไว้ใช้หนูกัดนะครับ เนี่ยผมก็ปะสกอตเทปไว้ เพราะว่าลูกค้าไม่กล้าใช้หรอก แต่เดี๋ยวเจ้าของฟาร์มใช้เอง <laughs> เจ้าของฟาร์มใช้ได้นะครับ ตัวไหนดูเชิงมีปัญหาก็คัดออก ตามที่จริงก็ไม่อยากให้ใช้นะครับ เชื้อถุงขาดถ้าขายก็ไม่ให้ใช้ ถ้าส่งให้ลูกค้านี่ไม่ได้ส่งนะครับ เชื้อที่แบบ เป็นถุงขาดขาดหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปทำการหว่านเชื้อกันนะครับ 2 ถังครับ 2 แผง นี่ ก็มาถึง ชั้นเพาะของเรา ที่ได้ทำการ ระบายอากาศไว้ครับ ก็ทำการหว่านเชื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ หว่านอาหารแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะทำการ รดน้ำชั้นเพาะนะครับ นี่ก็คือลักษณะชั้นที่ได้หว่านอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ ด้านบน ชั้นเพาะไม่ได้ตกนะครับ ชั้นเพาะผมเกลี่ยเอาเลย เพื่อที่จะให้เห็ดมันออกไวนะครับ นี่ ก็ โรงนี้ใช้ 36 ก้อนครับสำหรับเชื้อเห็ดฟาง ก็ต่อไปก็จะรดน้ำแล้วก็ ปิดโรงเรือนทำการบ่มเส้นใยนะครับ การรดน้ำก็รดให้แค่เฉพาะ พอชื้นนะครับ ไม่ต้อง รดจนน้ำทะลุชั้นนะครับ ก็ในส่วนของการรดน้ำเยอะ เราใช้ในกระบวนการตัดใยนะครับ ในการบ่มเส้นใยเราลดแค่ให้เชื้อสามารถเดินลงวัสดุเพาะได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็รักษาความชื้นของวัสดุเพาะไว้แค่นั้นเองนะครับ คลิปนี้ผมก็จะไปทำการรดน้ำแล้วก็ปิดโรงเรือน รูทั้งหมดปิดให้หมดนะครับ เพื่อให้เขาทำการเดินเส้นใยอยู่ประมาณ 3-4 วันก่อนทำการตัดใยนะ คลิปนี้ผมก็คง ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะต่อไปผมจะไปรดน้ำแล้ว การรดน้ำ ผมก็จะ ทำงานคนเดียวนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่สะดวกในการใช้กล้องถ่ายนะครับ กลัวโทรศัพท์เปียก <laughs> เพราะว่าน้ำที่ใช้เป็นน้ำบาดาลค่อนข้าง control ยากนะครับ เพราะฉะนั้น การรดน้ำก็ไปดูคลิปเก่าๆผมก็ได้นะครับ แล้วการบ่มเส้นใยไม่มีอะไรยากนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ EP นี้กับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ